เหมือนกับรถมันไม่แววอะค่ะ มันไม่แววอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ มาจากยะลาค่ะ ดูบรรยากาศร้านสะอาด มีคุณภาพสูง วันนี้นะคะ เอารถเข้ามาเคลือบเซรามิกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นติดฟิล์มกันรอยข้างในด้วยค่ะ ก่อนเข้ามาค่ะ เหมือนรถอ่ะมันจะมีรอยค่อนข้างเยอะ คือเหมือนรอยน้ำรอยอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับรถมันไม่แววอะค่ะ มันไม่แววอะค่ะ เราดูจากภายนอกอะเราก็ไม่รู้หรอกว่ารถแววกับไม่แววเป็นยังไง หลังเข้ามาใช้บริการแววคือรอยน้ำที่เบ้ามือก็ไม่มีแล้ว ก็เหมือนได้รถใหม่เลย หนึ่งเลยพนักงานบริการดีมากสองก็คือร้านเหมือนกับร้านกว้างขวางค่ะ ก็คือแบบไว้ใจได้ว่ารถเราอะเข้ามาใช้บริการแล้วก็คือกลับเข้าไปก็คือจะดูดีแน่นอนค่ะ ฝากร้าน Panda Spa ที่ปัตตานีด้วยนะคะ ก็คือเข้ามาแล้วจะได้รถใหม่กลับไปแน่นอน <laughs> ค่ะ